สวัสดีครับวันนี้เรามา อยู่กับเครื่อง Onkyo Receiver ตัว ht-r980 นะครับ ตัวนี้แจ้งมาบอกไม่มีเสียง มาดูสาเหตุ ทำไมถึงไม่มีเสียง ทำไมบอร์ดถึงพังมาดูนะครับ นี่ครับ ฝุ่น ใช่ไหมครับ เพราะฝุ่น ทำให้บอร์ด เสียนะ ล้างถึงล้างก็ไม่หายครับเพราะว่า IC ชิปมันพังแล้ว ทำไมถึงรู้ว่ามันพังเดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดนะครับ นี่นะครับจะกดโค้ด นี่นะครับโค้ด เห็นไหมครับ ขึ้นเครื่องหมายคำถาม นี่คือตัวบอร์ดเสีย ถ้ามันใช้ได้ มันจะเป็นตัวเลขจะไม่ขึ้นเครื่องหมายคำถามนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะเรื่องฝุ่นเป็นเรื่องใหญ่ครับ ใช้เครื่องต้องดูฝุ่นดูอะไร นะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ ไป ดูเครื่องตัวเองฮะทำความสะอาด เรื่องฝุ่น ส่วนตัวนี้ก็เปลี่ยนบอร์ด ตัวนี้เดี๋ยวก็หายนะครับ เพราะว่าผมสั่งมาแล้ว สั่งบอร์ดใหม่มาแล้ว บอร์ดใหม่ มาติดตามกันนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ ที่เป็นของใหม่ แล้วเราจะมาเช็คโค้ดดูว่ามีเครื่องหมายคำถามกันหรือเปล่า ส่วนตัวนี้เป็น บอร์ดเก่านะครับผมนี่เบส บอร์ดเก่า ส่วนบอร์ดเก่าเปลี่ยนไปแล้วมาดูโค้ดนะครับ ไม่มีเครื่องหมายคำถามขึ้นนะครับตัว D ก็ไม่มี ครับ ใช้งานได้เรื่องฝุ่นเป็นปัญหาของเครื่องเสียง ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ครับ ทำให้เสีย ตังค์ นะครับกัด บอร์ดตัวนี้มันทำงาน ทั้งสองข้าง นะ นี่นะครับ กับ Onkyo ht-r980 อาการไม่มีเสียง บอร์ด HDMI เสีย ขอบคุณครับ